สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้น้ำตาลอยู่ในงาน Mini Expo 2021 นะคะ วันนี้น้ำตาลจะมาแจ้งนะคะว่าลูกค้าที่จะเข้ามาในงานนะคะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ โดยงานนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ 2564 ก็คือวันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นรอบสื่อแล้วก็รอบ VIP ค่ะ ส่วนวันที่ 1 ธันวานะคะจนถึง 12 ธันวานะคะ ก็เป็นวันเปิดงานนะคะ ก็คือเข้าได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่จะเข้างานนะคะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะคะ ซึ่งแนะนำว่าให้นำหลักฐานมาด้วยนะคะ ก็คืออาจจะถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าลูกค้าที่มีวัคซีนเพียงแค่เข็มเดียวนะคะ จะต้องมีผลตรวจ antigen kit นะคะ ไม่เกิน 3 วันนะคะ ถึงจะเข้างานได้ แล้วก็บัตรในงานนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเข้างานนะคะ ด้านหลังจะมีสแกนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลูกค้าสแกนมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้างานแล้วก็ลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของใครของคนนั้นนะคะ จะไม่ได้สามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะว่าเวลาที่หน้างานนะคะ ที่เขาสแกนก็จะคือมีเขาจะเรียกเป็นอะไรเป็นแบบเหมือนเป็นส่วนของบุคคลนะคะ สมมติของน้ำตาลอันนี้นะคะ เวลาเข้างานก็จะขึ้นเป็นข้อมูลของเราเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถมินิคู่ใจอยู่นะคะ หรือว่าอยากเข้างานนะคะ มาดูรถมินิก็ติดต่อน้ำตาลเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมบูธนะคะ ว่ามีรถอะไรมาโชว์บ้างค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ